หกจุดหกหก เจ็ดจุดสี่สอง อ่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อละ ว่ามันเกิดขึ้นจริง
เบิ้ลมาแน่นอน
รอดูอันนี้ก่อน อ่า ปกติละ
สี่สี่
ไว้หนึ่งครับ หกจุดเก้าสี่ อ่า นี้หนึ่งละ สีครีมโรสค่ะ เจ็ดจุดสามศูนย์ค่ะ แต่ว่าสวยนะ เม็ดนี้เงาวับเลยเหลือบ ควอดอีก
หืม
สี่สี่เลย
ควอดไว้
แปลกๆละ
เจ็ดจุดสามศูนย์ ควอดไว้ เจ็ดจุดสามหก เจ็ดจุดหกหกค่ะ หกจุดเก้าหนึ่ง
คิวที่อะไรเนี่ย
แปดแปด
อีกสี่สิบ ไม่ใช่สิ อีกหกสิบกว่าคิว
Twin ค่ะ สีครีมค่ะ ครีม rose ค่ะ
ใช่ปะ
เจ็ดจุดหกสี่ ค่ะ นี่เงามาก แล้วก็ เจ็ดจุดหนึ่งเก้า ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ของคิวที่ แปดสิบแปด นะคะ จึ้งสุดอึ้งสุดๆเลย
ตอนนี้ช่องน้ำเงินก็ยังมีอยู่นะจ๊ะ
อีกสี่สิบกว่า
มีสองช่องนะจ๊ะ
ต่อไปค่ะ คิวที่ แปดสิบเก้า สองเบี้ย
ดูเพลินมาก สองหมื่นสี่
ที่นี่มันมืดค่ะ มันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่หรอกทบ triple ค่ะ
คิวนี่ปังสุดเนาะ
โอ้ยแน่นเลยอ่ะ
จองทางไหนคะ
orange ค่ะ เข้มๆหน่อย เจ็ดจุดสองหนึ่ง ค่ะ แล้วก็ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์
อุ้ย
ค่ะ เจ็ดจุดสามเจ็ด ค่ะ
สมการรอคอย
เอ้า เสียงกับปากตรงกันแล้วเนี่ย ขึ้นไหนปะ
อ้าวคนละคิวนี่หว่า
อ๋อไม่ได้ขึ้น
สีฟ้า turquoise ค่ะ twin นะคะ หกจุดเก้า หกจุดหกเก้า นะคะ แล้วก็ หกจุดแปดสี่ ค่ะ คุณแม่ดูทันปะเนี่ย มือไวไปปะเนี่ย หอยใต้มีกลิ่นค่ะเหม็นค่ะ แล้วก็เริ่มเน่าแล้วด้วย
ห้องนี้สวยจังเลย
รหัสผิดค่ะ
เก้าสิบ นะคะ คิวที่ เก้าสิบสองเบี้ยค่ะ พอ เก้าสิบ เราก็จะเหลือกี่คิว
ห้าสิบ
เก้าสิบ หก
ฮะ สี่สิบหกเปล่า
ร้อยสี่ร้อยสี่สิบหก
แบตชาร์จ
สี
ค่ะ
ไม่เข้าเลยว่ะ
ครีมค่ะ
เออห้าสิบหก
เจ็ดจุดศูนย์หก ค่ะ
ยิ่งชาร์จยิ่งหมดแบตแบตแบ ต
Congratulations for your wedding day ค่ะ มีคอมเมนต์ Thank you
อืม
สีครีมค่ะ หกจุดแปดศูนย์ ค่ะ เจ็ดจุดหกสอง ค่ะ ถุงค่ะ พี่จุ๋ม
สามีอยู่ไหมคะวันนี้
จ้า
ก็ถุงใหม่
แกะให้ใหม่นะพี่เก่ง
ถุงขอถุงใหม่
สามีไปไหนคะ
เต็มแล้วเหรอ
ถุงมันบางค่ะ
ต่อไปค่ะ